สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนคนละครึ่งเพิ่มเงินให้มากกว่าเดิมใครได้บ้างเช็คเลยวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าของรายละเอียดการขยายโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 หรือเฟส 2 ว่าขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้มอบให้ธนาคารกรุงไทยผู้ดูแลระบบรวบรวมข้อมูลจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมดที่ลงทะเบียนแล้วและลงทะเบียนไม่ผ่านเพื่อสรุปจำนวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการให้ครอบคลุมกับความต้องการที่สุดส่วนเงินการใช้จ่ายในโครงการยืนยันว่าจะเพิ่มเงินพร้อมขยายเวลาการใช้จ่ายให้คนที่ลงทะเบียนในเฟส 1โดยอัตโนมัติแน่นอนส่วนคนที่ลงทะเบียนใหม่ในเฟส 2จะเริ่มใช้จ่ายในช่วงเดือนมกราคม 2564 แต่วงเงินจะได้เท่าไหร่นั้นให้รอความชัดเจนอีกครั้งนายกฤษดากล่าวว่าโครงการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก500 บาทจะสิ้นสุดเดือนธันวาคม 2563 นี้จะขยายเวลาให้แน่นอนเพราะมีฐานข้อมูลของผู้ถือบัตรอยู่แล้ว 14 ล้านคนทั้งนี้รายละเอียดความชัดเจนของโครงการคนละครึ่งและการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบพิจารณาในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้และจะเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นลำดับต่อไปเพื่อให้การดำเนินการของโครงการเกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงเดือนมกราคม 2564 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ